เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาประจนภัยกันอีกครั้งหนึ่งครับกับเกมที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้สำหรับด่านนี้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะได้เจอกับอัศวินทองคำอย่างแน่นอนใช่แหละ น่าจะใช่เชื่อผมสิทุกคนทิ่มไปตรงนี้หนึ่งที ฟัน อ่ะรำคาญมังกรพวกนี้ว่ะแต่ผมรู้สึกว่าเพชรให้เยอะจังวะ ฮะไหนบอสอะเป็นด่านโบนัสเหรอจากเนื้อเรื่องของตอนที่แล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าถ้าเกิดว่ากำจัด specter ได้เนี่ยเราน่าจะได้ของรางวัลชิ้นใหญ่จาก maid หรือว่า dancer วะไปไม่แน่ใจนะว่า maid หรือ dancer เดี๋ยวแลกเงินแป๊บหนึ่ง yes น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า dancer เออใช่คุณล้ม specter ได้แล้วตอนนี้ฉันมีของขวัญสุดพิเศษของฉันจะให้คุณ dance โอ้ สุดยอดพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วพอจบเถอะจบเถอะ จบ โอ้ อ๋อให้ชีสโอ้ยไม่ต้องเต้นก็ได้ไหมซื้อตั๋วเนื้อสักอันหนึ่งแล้วกัน 4,500 yes เหลืออยู่900เสร็จแล้วก็มาที่พ่อครัว yes ตอนนี้จากเลือด5ก็จะกลายเป็น6 yes อะไรเนี่ยไส้เดือนย่างเหรอ ด่านต่อไปที่เราจะไปลุยกันเนี่ยจะเป็นด่านของ Queen Knight นะเราได้มาลุยกันในปราสาทเลยเหรอเนี่ย คุยก่อนในปราสาทน่าจะมีทรัพย์สมบัติอยู่มากมาย เชื่อผมสิทุกคน ทำไมปราสาทมันสกปรกอย่างนี้เนี่ย มีฝุ่นมีทรายได้ไหมหมดมาเห็นอยู่นะ แต่ทำไมไม่หลบไอ้เจ้าม้าโง่วิ่งชนกำแพงตายไปสิมึง แล้วผมที่โดนม้าโง่ชนนี้ ไม่โง่เว้ยกูแค่ไม่รู้ โอเค ไอ้ ด้านล่างมีอะไรซ่อนหรือเปล่า ผมว่ามีเพราะว่ามันมีแสงวิบวับวิบวับเชื่อดิ คือเหวที่อื่นอะไม่มีแสงวิบวับวิบวับนะ แต่คือตรงเมื่อกี้มันมีแสงวิบวับไง เฮ้ยไม่มีอะไรซ่อนจริงดิ และไอ้ถุงนี้ผมจะเก็บไงวะ ไม่น่าได้อะไปเลยแล้วกัน อ๋อเดี๋ยวใช้ skill ตกปลาเฮ้ยไม่แน่นะ ไป อ่ะ ไป ได้ปลาจริงด้วยว่ะอ๋อถ้ามีแสงวิบวับนี่คือมีของไม่ใช่ให้กระโดดลงไปอย่างที่ผมทำ นี่มันตัวบ้าอะไรหนูติดเฮลิคอปเตอร์มานี่เจ้าหนู ปัก โอเค ปับสวยขึ้นตรงนี้เลย ด้านบนเหมือนว่าจะมีนักเวทหรือเปล่านักเวทยิงพลังไม่กลัวหรอกเฟ้ย โดนแมลงเฉยขึ้นมาแล้วก็มีอะไรซ่อนหรือเปล่าไม่มีโดน เฮ้ยไม่โดนเว้ยรำคาญหนูอะพุ่งลงโอเคสวย คุยอีกรอบหนึ่งคุยอีกรอบหนึ่ง คุยครั้งสุดท้ายเนี่ยกูโดนไม่โดนเว้ย คุยครั้งสุดท้ายเนี่ยจะได้ของดีอยู่ปัก แมลง อ๋อมีของซ่อนจริงด้วย โอเคขึ้นบน checkpoint ทุบได้ดิ นี่ไง ผมเพิ่งรู้หลังจากคลิปที่แล้วนี่แหละว่ามันทุบได้โอเค เก็บอะไรไปวะเมื่อกี้ มันไม่โจมตีผมจริงดิอ่ะโจมตีอยู่นะ ทิ่มลงล่าง ทิ่มลงล่าง ทิ่มทิ่มทิ่มโอ้โห เจ้า monster พวก ทิ่มพวกมันมีการเรียนรู้ด้วยวะ ฟัน เรียนรู้เหรอพวกมึงอะฮะมึงจะมาสู้คนอย่างกูได้ไง เป็นแค่ AI คิดว่าจะฉลาดอะผู้เล่นอย่างนั้นเหรอ AI เดี๋ยวนี้ฉลาดกว่าคนเยอะแยะแล้วเขาแค่ไม่ทำให้มันยากเฉยๆ ปักปักนะปักปักปัก เมื่อกี้เอ้ยกระโดดขึ้นไปทำไมวะไม่ทัน รอดเว้ย ขึ้นบน ประมาณนี้ ไปต่อไม่ได้ต้องลงล่าง แล้วก็ลงมา เจออะไรหรือเปล่า มีของซ่อนเหรอ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆเลยต้องหันให้ตรงหรือเปล่า ฮะ โอ้มีของซ่อนว่ะ แต่ว่าอันเนี้ยล่วงแน่นอนขึ้นบนก่อนแล้วก็รีบไปประมาณนี้แล้วก็ปักแล้วก็อ๋อไม่ใช่ของ เป็น chester นะคนขายของ Fairy Blast เพื่อทำ damage ได้รุนแรงอ่ะลองดู ซื้อเลย ว้า ลองดูสิ Fairy Blast โอ้โห มันมีทรายอยู่ด้านบนเห็นอยู่นะโดนดิ จ้ะ กลับมาจุดเดิมแล้วทุกคน พอขึ้นมาบนนี้ เหมือนไอ้พวกนักเวทพวกนี้เลยที่ยิง skill เป็น skill แบบ ลูกกระจอกก็ใช้ได้เหรอเนี่ย เปิดอะไรไก่ ไม่มีอะไรซ่อนแล้วนะ สวย เดี๋ยว ขึ้นมาทำไมวะ ทุบทุบแต่ว่า save อยู่ด้านบน ตรงนี้ไปได้นะว่าแล้วเชื่อว่าไปได้ ขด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  ปักสวย ไป ปักอ้าว โอเค ตีโต้ได้ป่าวะ อ่ะตีโต้ได้หมดนะพลังอ่ะ สุดยอดไปเลย นี่มันพั่ววิเศษหรือไงวะตีโต้ทุกพลังได้หมดเลย เหมือนว่าตอนที่บอสปล่อยพลังก็ตีโต้ได้นะ โอเคกลับมาด้านนี้พั่วนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆเลยต้องลงเหรอไม่ลงเว้ยไปด้านนี้ ไปได้อยู่กลับมาจุด save อยู่ตรงนี้จะไม่เอาได้อย่างไรปัก จะมาโง่ โอเค ตอนนี้มีเงินทั้งหมด 2,700 กว่าแล้วแล้วเจอกริฟฟรอน ปักโอ้โห บ้านะ บ้านะบ้านะบ้านะ บ้านะแล้วผมจะหลบไงล่ะไม่คิดจะหลบหน่อยเหรอจริงๆผมว่านั่งหลบตรงนี้น่าจะพ้นนะ นะจุด save เฮ้ยทำไมจุด save มันใกล้กันยังวะ จุด save ใกล้กันเกินเกมโคตรง่ายเลยจุด save ใกล้กันอย่างเงี้ย โอเคเสียพลังไปปล่อยไฟไป สวย mana เหลือหนึ่ง ได้ไห mana มา30เต็มเลย ปัก ได้ skill อย่างนี้ก็ดีนะเอาไว้ใช้โจมตีอาจจะขึ้นไปได้ น่าจะมีของซ่อน ต้องมีอะไรซ่อนสิ <laughs> กูว่าแล้วเชียวเกมนี้แม่งขี้ซ่อนจริงๆเลยซ่อนแม่งทุกอย่าง มาตรงนี้อ้าวตรงนี้แม่งตันอีก ขึ้นไปด้านบนเดี๋ยวมีของซ่อนอีกแล้ว ขึ้นได้ไหมไม่ได้แล้วก็ตรงเนี้ยไม่ใช่ ตรงนี้ น่าจะเป็นในเนี้ยตัวโน้ต ไปได้ปะต่อไม่ได้แล้วนะปักปัก ปักโอเคปัก ตัวโน้ตแหละ เอ๊ะไม่ใช่ตัวโน้ตนี่หว่า ถ้าเป็นตัวโน้ตคือมันจะเห็นเลยเว้ยด่านนี้เหมือนว่าจะมีตัวโน้ตซ่อนอยู่2หรือเปล่ากลับมาที่จุดเดิมได้แล้วทุบลงมา ทุบลงมาแล้วจะมีม้าอยู่ด้านล่าง2ตัว นิดหนึ่ง อ่ะให้ม้ามันชนกันตายไป ปักปักไม่ได้แม่งฉลาดไอ้ตัวนี้ฉลาดเกิน เอ้าสวยเลยไม่ต้องสู้ก็ได้นะเอาจริง ไปเถอะ จุด save จุด save สุดท้ายแล้วหรือเปล่า เจอบอสแล้วดิข้างหน้า แล้วนี่คืออะไร ฮะ อะไรวะ เดี๋ยวแล้วผมจะไปไงวะ ตรงนี้มีของซ่อน หัวได้เงิน ไปเลย นี่ไงตัวโน้ต เจอหนึ่ง สวยละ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 โอเคได้อยู่ มานานิดนึงสวยประมาณนี้ มาตรงนี้ไม่มีอะไรซ่อนทำไงวะ ปั๊บแล้วก็ดึงอ๋อ ใช้หนังสือช่วยกระโดดเว้ย เอา ไม่ใช่บอสเหรอ ผมนึกว่าเมื่อกี้นี้จะเจอบอสอ้าฮ่าใจร้อนผมนึกว่าเมื่อกี้นี้จะเจอบอสแล้วนะ ไป ทุบมาอย่างนี้อ้าวเย้ ไอพวกใจร้อนมันก็จะโดนดักประมาณนี้อ้าวไม่เจอบอสสักทีวะ โอ้โห ทำไมผมกลับมาเริ่มต้นใหม่อ่ะอ๋อกูเข้าใจแล้วถ้าเกิดว่าผมทำลายจุด save อ่ะผมจะได้เพชรแต่ว่าผมจะไม่ได้จุด save แทนนี่กูต้องเริ่มใหม่ แล้วก็เหมือนว่า item เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้อยู่ นี่ไง กลับมาที่จุดเดิมได้แล้ว ถ้าอย่างนี้ผมเจอบอสเนี่ยผมห้ามทำลายจุด save ไม่งั้นเนี่ยผมจะต้องกลับไปเริ่มใหม่มันจะเป็นอะไรที่งานหยาบมากเลยดีนะที่รู้ตัวก่อนน่ะ ถ้าไม่รู้ตัวนี่คือนรกมากอ่ะ โอ้ย ปัก ปัก หลบนะปับ ปับ หลบนิดนึง หลบไฟปึ๊บอ้าว มันปล่อยสองไหม เรียบร้อยได้มานะ เอาไก่มาด้วย จุด save เรียบร้อยห้ามทำลาย
เจ้าผู้บุกรุกที่อยู่เบื้องหน้าข้าออกไปให้พ้นจากห้องบัลลังก์ซะ
ข้าก็ไม่ได้บุกรุกไปมากกว่าแกหรอกและแกก็ไม่ใช่ควีนตัวจริง
แกอย่าได้เข้าใจผิดไปซะละนักเวทน่ะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ในตัวข้าและตอนนี้ทุกคนต้องก้มหัวให้ข้า
แกน่ะมันก็เป็นแค่คนไร้ค่าที่วันๆก็ไม่ทำอะไรดีแต่ผ่านภาษีไปเรื่อยแกจะได้รู้จักรสชาติของความยุติธรรม
เงียบซะ
โอ้โหกระโดดเหรอ เดี๋ยวเฮ้ย โอ้ย โอ้ยสตันเหรอเดี๋ยวใจเย็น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  มึงโดด บับโอ้โห เอาไปผู้แห่งความยุติธรรม ผู้แห่งความยุติธรรม เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวไอ้เศษนี้นี่ก็ทำ damage กูด้วยเหรอสุดยอดไปเลย มาดิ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  โอ้ย ปล่อยไฟ ปล่อยไฟสู้กับมันดีกว่า เหลือ6ปรับปรับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วแต่มาอีกแล้วใจเย็นนะ มองจังหวะดีๆ สวยค่อยๆหลบแล้วก็โดน อ่ะ เฮ้ยผมชนะว่ะ ชนะอยู่ว่ะชนะอยู่ว่ะ ไอ้ stun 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 เฮ้ย เสียฟรีไปหนึ่งมาดิมาดิ อันนี้เจอรอบแรกก็ชนะอ่ะดีจริงๆเลยที่อัพเลือดมาเยอะเนี่ยมาดูซิว่าคืนนี้จะฝันอีกหรือเปล่ารอบนี้ฝันครั้งที่แล้วผมจับใช่ไหมครั้งเนี้ยผมจะไม่จับ ไอ้ save ต้องสู้เหรอ เวรกรรมอะไรวะเนี่ยแล้วทำไมในความฝันผมยังต้องสู้อ๋อเป็นโบนัสโบนัสโบนัส อะดิ ปล่อยไฟไปดีวะ มีกบมาด้วยเหรอ โอเคผี ฮัลโหลถามจริงจับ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  ถ้าไม่จับอาจจะมีปัญหาได้คิดว่าจับดีกว่าโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผมเฮ้ยอะไร ตัวเนื้อว้าวแมปเปิดแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกว่าแมปมันไกลจังวะเกมนี้ ไม่จบง่ายๆใช่ไหมเนี่ย